สองข้อสุดท้ายนะครับสาธิตรามจะสะสมได้อีกกี่วินาทีนะครับไปดูกันที่ช่วง Super Friend พบกับน้องแอลลี่ครับ
สวัสดีค่ะ แอลลี่ค่ะ แอลลี่ชอบทำอาหารมากเลยค่ะ ได้มาจากคุณแม่กับคุณยายค่ะ เพราะว่าคุณยายเขาเปิดร้านอาหารธุรกิจร้านอาหารแอลลี่ก็เลยไปเรียนรู้เมนูต่างๆมาจากคุณยายค่ะ
เมนูอะไรบ้างที่เด็ดๆอ่ะ
เด็ดๆก็จะมีสองอย่างนะคะ คือบราวนี่กับคุกกี้ค่ะ วันรุ่งขึ้นก็เอาไปแจกเพื่อน เพื่อนเขาก็บอกว่ายอดเยี่ยม แอลลี่ชอบทำอาหาร เพราะฉะนั้นแอลลี่เลือกสเตฟานี่ค่ะ มาตามกันเลยนะคะว่าแอลลี่จะทำเมนูอะไรวันนี้นะคะ มีผักคะน้านะคะ ไข่ไก่นะคะ หมูค่ะ
Super Friends ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าเด็กๆให้เดาใจน้องแอลลี่นะครับว่าจากวัตถุดิบที่เราเห็นเนี่ยมีคะน้ามีไข่มีหมูแอลลี่จะทำเมนูอะไรระหว่างหนึ่งข้าวผัดสองผัดซีอิ๊วข้าวผัดหรือผัดซีอิ๊ว ใหม่ครับ
ต้องผัดซีอิ๊วเลย
ผัดซีอิ๊วนะมิ้นท์อ่ะ
ผัดซีอิ๊วค่ะ
ไบรท์
ซีอิ๊วค่ะ
ผัดซีอิ๊วเลยไม่เป็นข้าวผัดเลยเหรอแล้วนี่นี่วัตถุดิบนี่ทำข้าวผัดได้ไหม
ได้ ได้
เอาทำไมไม่ทำข้าวผัดอ่ะ
แต่คะน้าไม่ได้
คะน้าทำข้าวผัดไม่ได้เหรอลูก
ไม่เคยทำได้ค่ะแต่มันไม่อร่อย
ข้าวผัดใส่คะน้าได้ไหม
ได้
แต่ว่าอะไรนะลูกปัน
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยโอ้
มันเป็นอาหาร
ดังนั้นพวกเราทายว่า
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วใช่หรือเปล่าจ๊ะน้องแอลลี่จ๋า
แค่กลิ่นก็ได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วฝีมือแอลลี่
สนับสนุนทุกความสามารถของน้องๆกับตัวต่อเสริมทักษะเลโก้
ถูกต้องครับ เพิ่มเวลาสะสมอีกห้าวินาทีรวมเป็นยี่สิบวินาที สาธิตรามเก่งจริงๆครับมาเจอโจทย์สุดท้ายของเราเกี่ยวกับศิลปะในช่วง Super Art Super Art ท้ากับทาย โจทย์ข้อนี้น้องๆต้องทายว่าพี่เต็งหนึ่งจะใช้ลูกบอลพลาสติกกับโฟมยางนี้มาประดิษฐ์อะไรระหว่างหนึ่งหมวกแฟนซีกับสองกล่องใส่ทิชชู่ หมวกแฟนซีหรือกล่องใส่ทิชชู่เด็กๆลองคิดครับ
หมวกแฟนซี
คิดว่าทำอะไรครับ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกเลยครับมิ้น
กล่องใส่ทิชชู่
กล่องใส่ทิชชู่ทำยังไงครับ
คือตัดผ่าครึ่งลูกบอลแล้วก็ใช้นี้ติดข้างล่างเจาะข้างบนนะ
โอ้ปาดนิดนึงอันนี้แปะแล้วทิชชู่ใส่เข้าไปนะเอออ้าวปรึกษากันลูกปรึกษากัน
เป็นทิชชู่แฟนซีจะไม่ได้ละเพราะว่า มันจะใส่หัวเราไม่ได้
พวกเราทายว่า
กล่องใส่ทิชชู่
กล่องใส่กระดาษทิชชู่ใช่หรือเปล่าครับพี่เต็งหนึ่งครับ
สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับพี่เต็งหนึ่งนะครับมีสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆมาฝากน้องๆอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เกี่ยวกับนี่เลย ลูกฟุตบอลขนาดใหญ่นะครับและ โฟมยางหลากสีแบบนี้เริ่มต้นด้วยการ ผ่าลูกฟุตบอลขนาดใหญ่แบบนี้นะครับออกเป็นสองส่วน นะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องลงสี พี่เต็งหนึ่งขอพักไว้ก่อน เรามาจัดการกับเจ้าโฟมยางนี้ดีกว่านะครับ ด้วยการ วาดนะครับเป็นรูปแบบต่างๆนะครับหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้มาออกมาเป็นแบบนี้ครับเรามาเริ่มตกแต่งกันด้วยวงกลมโฟมยางสีขาวแบบนี้นะครับเราใช้สองชิ้นนะน้องๆติดด้วยกาวเหมือนเดิมนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยกันเติมลูกกระต่ายมันดีกว่านะ และชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับเมื่อนำมาประกอบกันมันจะกลายเป็น นี่ หมวกแฟนซีนะครับ Angry Bird ของเรานั่นเองนี่นี่นี่ หรือว่าน้องๆนะครับถ้าอยากจะให้มันสมบูรณ์แบบจริงๆนะเราต้องเพิ่มนี้เข้าไปครับผม เป็นเชือกนะครับเพื่อเวลาใส่เนี่ยจะได้ยึดกับคางของเราไว้ได้นะครับส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่อาจจะทำหมวกแฟนซีตามพี่เต็งหนึ่งไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับน้องๆเข้าไปที่ Facebook นะครับของซูเปอร์จิ๋ว และดูย้อนหลังได้นะครับพี่เต็งหนึ่งไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
ป้าไม่ใช่จ้า เวลาสะสมของเราตอนนี้ได้อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีครับแล้วก็เป็น ยี่สิบ วินาทีที่มีความหมายมากเพราะว่าเราจะนำไปใช้เล่นเกมในช่วงซูเปอร์โบนัสนะครับเพื่อลุ้นหนังสือเรียนแล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า สามหมื่น บาทกับโจทย์เกมเกมนี้ครับ ยี่สิบ วินาทีสี่เป้าหมายนะครับทำให้ได้นะลูกนะ พร้อม ไปครับ อ่าไม่ได้ครับสูงไป ยังไม่ได้ครับโอ้ยังไม่โดนครับ ไม่โดนเลยครับ ไม่โดนครับเอาเป้าไปโดนเป้าสองครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ หมดเลย ไม่ได้เลยโอ้ได้สองเป้าครับ เวลาครับอีกเป้าเดียวโอ้ยสาธิตรามทำได้จ้า ยินดีด้วยครับทำสำเร็จครับทำสำเร็จครับ
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดยเทมพราคิสตัวยาพาราเซตามอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คนอครับโจ๊กบริสเอ็กเซล น้ำดื่มช้าง ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทลรองเท้านักเรียนป๊อปแมนป๊อปเกิร์ล
ทางบ้านนะครับมีวิธีเตรียมตัวต้อนรับเปิดเทอมอย่างไรมาแนะนำกันหน่อยที่ Facebook ของซูเปอร์จิ๋วนะครับลุ้นรับรางวัลจากป๊อปแมนที่มาพร้อมกับ Power Pop แล้วก็ Pop Girl ที่มาพร้อมกับ Pop Wing ห้ารางวัลทุกสัปดาห์นะครับ
สนับสนุนของรางวัลโดยรองเท้านักเรียนป๊อปเกิร์ลมาพร้อมป๊อปวิง
และเช่นเคยซูเปอร์จิ๋วของเราก็มีรางวัลให้ร่วมสนุกนะครับรับรางวัลจาก Faber-Castell Lego Friends แล้วก็เสื้อจากซูเปอร์จิ๋วทุกสัปดาห์สัปดาห์นี้คนเก่งผู้โชคดีได้แก่ ยินดีด้วยจ้า วันนี้เก่งจริงวันเสาร์ทำสำเร็จวันอาทิตย์ <laughs> จะเสร็จสาธิตรามจริงหรือเปล่าพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ